อิทธิฤทธิ์ตายายโนรา ตายายในความรู้สึกของชาวบ้านนั้นยิ่งใหญ่นัก มีความหมายทั้งมิติของความรัก ความผูกพัน ความปรารถนาดี การคุ้มครองดูแล และการควบคุม ตลอดจนถึงการลงโทษ ตายายมีบทบาทต่อปัจเจกชนในการเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจ เสมอพระในพุทธศาสนา และมีบทบาทต่อกลุ่มเครือญาติในด้านการรวมกลุ่ม เสมือนการนับถือศาสนาเดียวกัน เป็นศาสนาย่อยเฉพาะกลุ่มของตน โดยมีหลักการร่วมกันทั้งชุมชน หากเปรียบเทียบในพุทธศาสนาปัจจุบัน อาจจะดูเหมือนการนับถือเกจิอาจารย์ คนละอาจารย์กัน หากแต่อยู่ในกรอบและหลักการเดียวกัน นอกเหนือจากการให้แล้ว ตายายยังทำหน้าที่ควบคุมพฤติกรรมของลูกหลาน ทั้งในที่ลับ ที่แจ้ง โดยเฉพาะในระหว่างเครือญาติ หากการกระทำความผิด หรือผิดบรรทัดฐานตายาย ซึ่งมีสภาพเหมือนสามัญสำนึก จะคอยตอกย้ำความผิดและลงโทษในที่สุด ฤทธิ์ของตายายเป็นสิ่งที่ไม่ควรต่อต้านหรือทัดทาน เมื่อตายายให้ทำอะไรก็ต้องทำ หากไม่ทำจะเกิดโทษ อย่างกรณีที่ตายายให้ลูกหลานรำโนรา เด็กสาวคนหนึ่งไม่ยอมรำ ตลอดจนสะบัดหน้าหนี พอตายายเข้าโรงมโนรา เด็กสาวก็ชัก จนต้องทำพิธีขอขมาลาโทษ ตายายช่วยรักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วย โดยเฉพาะความป่วยไข้ที่นอกเหนือจากการเยียวยาของแพทย์ เช่น กรณีที่เด็กทารก เกิดมาไม่ยอมกินนม โดยเอาเทียนเวียนที่หน้าเด็กทารก น้ำตาเทียนไหลหยดลงหน้าเด็ก แต่เด็กก็ไม่ร้อง แล้วหลังจากนั้นก็กินนมได้ จากการช่วยเหลือของตายาย ไม่จำกัดว่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้อง หรือถูกศีลธรรมเท่านั้น บางครั้งตายายก็ช่วยลูกหลานกระทำผิด ซึ่งสะท้อนถึงความรัก การปกป้องในเชื้อสาย เช่นการปกป้องลูกหลานที่ไปขโมยวัว แล้วถูกตามล่าให้หลบลอดปลอดภัย เป็นต้น